พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในโลกเนี่ย ยกยอ คนที่เขา ประสบความสำเร็จ หรือว่ามีหน้ามีตา หรือแม้กระทั่งเป็นดาราต่างๆแต่ในสายตาของพระผู้เป็นเจ้านั้น บุคคลที่มีคุณค่าและน่ายกย่องที่สุดนั้นก็คือ คนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ งานเล็กน้อยที่สุดที่เราคิดว่างานเล็กน้อย ถ้าหากเราทำด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ งานที่เล็กน้อยนั้นก็กลายเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ดังเช่นวันนี้จะเล่าเรื่องของ นักบุญองค์หนึ่งชื่อคุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตาเนี่ย ก็เพื่อสอนเราว่าให้เราซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เราต้องทำ ไม่จำเป็นจะต้อง คาดคอยว่าจะต้อง แก้ปัญหาของโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด วุฒิสมาชิกของอเมริกา มาสัมภาษณ์คุณแม่เทเรซา หนึ่งในคำถามที่ถามก็คือ การที่คุณแม่ทำงานช่วยคนถูกทอดทิ้งน่ะ และคนสิ้นหวังน่ะ คุณแม่คิดว่าเป็นการแก้ปัญหาความยากจนของโลกหรือ คุณแม่เทเรซามองหน้าเขา แล้วกล่าวว่า ท่านสวคะ พระเจ้าไม่ได้เรียกฉันมาเพื่อแก้ปัญหาหรอกค่ะ แต่พระองค์เรียกฉันมาให้ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ฉันสามารถทำได้เพื่อพระองค์ และเพื่อโลก พี่น้อง หลายครั้งในชีวิต เราอาจจะพลาดอาจจะพลาดที่มองไม่เห็นว่า สิ่งเล็กน้อยที่เรากระทำต่อคนอื่นนั้นมีคุณค่ายิ่ง สิ่งจำเป็นคือเราต้องมีความตั้งใจและมีท่าทีที่ดี ถ้าเราช่วยคนที่ทุกข์ร้อนให้เขาแก้ปัญหาได้ และไม่ทำเพราะเห็นแก่ชื่อเสียง กิจการของเรา ก็มีคุณค่าในสายตาของพระเป็นเจ้าแล้ว เราอาจจะไม่แก้ปัญหา อย่างที่คนอื่นคิด แต่เมื่อเราช่วยเขาก็แสดงว่า เรามีความซื่อสัตย์ ต่อ พระวาจาของพระเจ้าที่ตรัสว่า สิ่งใดๆที่เรากระทำต่อคนอื่น ก็กระทำต่อตัวพระองค์เอง เราน่าจะมีความสุขใจที่ได้รับใช้พระองค์ใช่ไหมครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดี